มีปัญหาอะไรหรอก
คือว่าผมอยากจะทราบว่าวัดอะไรไม่มีพระอยู่
อ๋อ วัดร้างหรอก
ไม่ใช่ครับ วัดสายตาประกอบแว่น เออ วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดสายตาประกอบแว่น
วัดที่ดิน วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดที่ดิน
วัดรอบเอว มีแค่นี้แหละครับ
เออ อย่าเพิ่งไปลูก พ่อก็มีปัญหาเหมือนกัน
โอ้ มีปัญหา
พระอะไรมองไม่เห็น
อะไรนะ
พระอะไรมองไม่เห็น
พระพินิหาร
พระแอบ พระอะไรมองไม่เห็น
พระแอบ
พระตาบอด กูไม่แน่จริง กูไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสไอ้เหี้ย
บังอะไรในห้าง
ฮะ
บังอะไรอยู่ในห้าง
บังเฝ้ายาม
บังไดเลื่อน
มึงก็เล่นเหรอ
เล่น บังอะไรอยู่ในวัด
บังขายถั่ว
บังสกุล
บังอะไรอยู่ในโรงหนัง
บังเฝ้าโรงหนัง
บังทำไมวะ กูมองไม่เห็น กูขอโทษหยิบผิดอ่ะ
ไชยาเป็นอะไร
เป็นนักร้อง
เป็นลางสังหรณ์
ไชยาเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายหรอ
เป็นผู้ชาย
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยไง
มันตอนแล้ว
ตอนไหนอะ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง มันตอนมันลอยกระทง